สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง Channel นะฮะ ก็ วันนี้นะจะพาเพื่อนๆมาดูผมย้ายต้นกระท่อมต้นนี้นะเพื่อนๆที่เสียบไว้ตอนนี้ก็ห้าเดือนและห้าเดือนกว่าๆก็คือมันไม่โดนแดดเพื่อนๆพอทีนี้มันไม่โดนแดดใช่ไหม มันก็ไม่แตกอาจจะเป็นเพราะกระทบหนาวด้วยนะเพื่อนๆไอ้ที่ว่าปลูกต้นไม้หน้าหนาวไม่ดีนี่ผมเชื่อเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าใบมันออกช้ามาก นะครับสังเกตได้จากตอนที่ผมปลูกตอนปลายฝนนะโอ้โหงามมากแล้วพอมาเข้าหน้าหนาวโดนลมโดนอะไรมันสตันหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาย้ายใส่กระสอบนะเพื่อนๆแล้วจะเลี้ยงไว้ในกระสอบให้มันโตก่อนให้มันงาม แล้วถึงจะเอาไปลงดินหลังบ้าน โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ ผมจะล้อม ด้วยวิธีการขุดรอบนะเพื่อนๆอันนี้ผมก็ศึกษามาจากใน YouTube เนี่ยแหละนะมีอาจารย์เขาสอนวิธีล้อม ก็คือผมจะล้อม อย่างนี้เพื่อนๆนะขุดรอบนี้เลย แล้วก็จะแต่งเพื่อไม่ให้มันโดนรากนะเพื่อนๆเพราะรากมันยังไม่ค่อยเยอะตอนนี้เราต้องเก็บรากไว้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยนะครับ ก็ที่ผมศึกษามานะเพื่อนๆก็คือ เราต้องหันหน้าจอบด้านหลังจอบนะเข้าไปต้นไม้เข้าไปใน ต้นนั้นเพื่อนเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ย และดินด้านในมันจะไม่แตกเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่ผมเปิดหน้านี่คือผมเปิดทำร่องไว้ก่อน แต่แล้วเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อนๆหัน หลังจอบเข้าไป หาต้นไม้ของเรา เพื่อไม่ให้ดินด้านในมันแตกอันนี้ผมศึกษามาจากอาจารย์ ที่สอนเฮ้ยนี่ไงราก รากออกมานี่เลย ที่สอนวิธีล้อมนะเพื่อนๆ เราก็มาทำกันต่อ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ รากออกเยอะมากเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นรากเก่าของมัน ขาวจั๊วเลย นี่ นี่ก็เป็นรากฝอยของมัน นี่เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็คือรากใหม่ของมันเนี่ย เห็นไหมขาวๆเนี่ย <coughs> นี่รากมันลอยขึ้นมาข้างบนนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกรากลอย ฝั่งนี้ก็เยอะนะ เดี๋ยว เราจะขุด ลงไปเป็นรูปลูกข่างนะเพื่อนๆแต่เราจะไม่ใช้ผมจะไม่ใช้สแลนล้อมผมจะเอาใส่ถุงกระสอบนี่นะ ก็เดี๋ยวไปขุดกันต่อเลยเพื่อนๆ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ใกล้จะได้แล้วเห็นไหมผมขุดเป็นลูกข่าง เพื่อที่จะ เอียงมันใส่กระสอบได้นะเพื่อนๆแต่ก็ต้องระวัง ระวังดินบนมันแตก ปกติที่ผมดูอาจารย์เขาสอนในคลิปนะต้องใช้สแลน นะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็เป็นกระสอบป่าน มาคุมมันนะเพื่อนๆแล้วก็รัดยกขึ้นแต่ผมจะยกใส่ กระสอบปุ๋ยเลย เพราะผมจะเลี้ยงในกระสอบปุ๋ยนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าแทงแทงเฉียงเข้าไปนะเพื่อนๆนะ โอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ต้นก็เริ่มหลวมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่กระสอบกันเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
เอาเลยเหรอ
นี่ โอเค ดันที่ดันแบบเมื่อกี้
อืมอ่ะ
หลังผานนะหลังจอบหลังจอบหลัง
หลองใช่ไหม อืม
ดัน อืมพอพอ
ได้ไหม
นี่นะครับเพื่อนๆ ผมก็ย้ายมาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือกลางแจ้งเลยนะ จะโดนแดดเช้าแดดเช้ามาฝั่งนี้ ก็จะโดน ต้นเต็มๆนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ต้นที่ผมตอนกิ่งนะเนี่ย งามเลย ส่วนต้นที่เห็นไหมเพื่อนๆนะข้างหลังอ่ะตายหมดเลยเห็นปะ อันนั้นคือเสียบยอดนะเพื่อนๆก้านแดงทั้งหมดที่ผมบอกอะว่าจะเป็นต้นหนึ่งก็ตายนะก็เนี่ยแหละผลกระทบของลมหนาวนะเพื่อนๆ ผม เชื่อเลยว่าปลูกต้นไม้หน้าหนาวไม่ดีนะเพื่อนๆเนี่ยดูเลยตายหมดตอนแรกว่าจะเป็นกิ่งสองกิ่งก็ รอแร่แล้วเพื่อนๆน่าจะไม่รอดแต่กิ่งที่ตอนมาเนี่ย ที่ผมตัดของป่าเพื่อนผมมาเนี่ยรอดนะเนี่ย งามเลย อ่านี่ก็ย้ายเรียบร้อยเดี๋ยวก็รดน้ำหน่อยเพื่อนๆทีนี้โดนแดดเต็มๆ อยู่นู้นไม่โดนแดด มันเลยไม่งาม รากถอดกระจายเลยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่ามันจะรอดไม่รอดแค่นี้ รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดนะเพื่อนๆโอเคครับ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ